เรียนขอบคุณทุกท่านมากนะครับ วันนี้ให้เกียรติมา ที่พักนะครับ แล้วก็ มีมีข้อมูลน่าสนใจ เยอะแยะเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็การที่จะส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับโลจิสติกเนี่ยเป็นจุดเด่นของประเทศไทยนะครับ ต้องเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่หลายคนมองเราเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมโยง นะครับของ Southeast Asia ทั้งหมดนะครับ ก็จากข้างบนนะครับจากจีนลงถึงสิงคโปร์นะครับ ด้านซ้ายไปด้านขวา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเราทำได้ดีขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะลด cost ต่างๆได้ การลงทุนจากต่างประเทศก็จะเข้ามายิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนว่าเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะได้รับการผลักดันนะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาต รับฟังในประเด็นที่แต่ละท่านนะครับ จะเสนอแนะนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านสุริยะอีกสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมสุภศักดิ์รุ่งเกียรติฟ้านะฮะเป็นที่ปรึกษาสหพันธ์ขนส่งครับ
ครับผมสิริชัยศรีเจริญศิลป์นายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยครับ
ครับผมนิธิรุ่งเจิดฟ้าครับครับรองนายกสมาคม ขนขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
แล้วเราในภาคส่วนโลจิสติกเราเข้าใจว่าภาคบริการเนี่ยเป็น เป็น point รายได้มหาศาลในระดับโลกนะไม่ใช่ตัวอุตสาหกรรม หรือไม่ใช่ตัวสินค้านะรายได้หลักของโลกเนี่ยมาจากภาคบริการ เพราะฉะนั้นอยากทราบว่าท่านมีนโยบายในเรื่องเหล่านี้เรื่องพลังงานเรื่องโลจิสติกเรื่องเศรษฐกิจนะปากท้องพี่น้องประชาชนท่านมีแนวนโยบายยังไงที่ที่เราอยากฟังนะอันนี้เป็นประเด็นหลักๆครับท่านขอบคุณมากครับ
เนื่องจากว่า ผมผมมีความรู้สึกว่าวันนี้อยากอยากรับฟังไปแล้วก็อยากแชร์ไปด้วยฮะ ทีนี้เหมือนกับว่าถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมพูดภาพรวมคร่าวๆนิดนึงว่า ผมผมทราบปัญหาหมดอยู่แล้วฮะในเรื่องเกี่ยวกับทางน้ำมันทั้งราคาครับคนแนวโน้มก็คืออยากให้ตรึงไว้อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้แน่นอนฮะอันนี้รับรับรับไว้อยู่แล้วแล้วก็ยังไงก็ต้องหาทางช่วยนะฮะทีนี้วิธีการช่วยเนี่ยค่อนข้างที่จะ อยากเปิดรับฟังนิดนึงเพราะว่าพอเราช่วยเรื่องนี้ปุ๊บด้านนี้มันปูดด้านนี้มันก็บวกลบขึ้นมาอะไรเงี้ยคือผมอ่ะก็อาจจะอยากที่จะ ขอคำแนะนำว่าในสี่ประเด็นเนี้ยนะครับทางสมาพันธ์เนี่ยมีมีแนวคิดยังไงบ้างนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเราเนี่ยจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนก็จะได้สามารถที่จะหาข้อสรุปได้เพราะว่าผมผมดูแล้วในเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพลังงานเนี่ยที่มีประเด็นจริงๆเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องโลจิสติกเมื่อกี้ผมผมพูดชัดเลยว่าถ้าโลจิสติกไม่ดีอุตสาหกรรมไม่ได้คนไม่มาลงทุนไม่มีความต้องการที่จะไม่มีจุดที่มัน attractive ให้กับบริษัทต่างประเทศเข้ามาหรือแม้กระทั่งว่าทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมันมากขึ้นแน่นอนยังไงก็ต้องสนับสนุน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคือผมเนี่ยเคยทำงานกับเรื่องหลักสูตรโลจิสติกเหมือนกันนะฮะสมัยตอนอยู่ที่คณะวิศวะก็เห็นว่าเรื่องนี้มันสำคัญแล้วก็เริ่มมีกลุ่มที่ทำระบบรางอะไรต่างๆเนี่ยก็คือ พยายามที่จะทำเรื่องพวกนี้ ให้มากขึ้นนะครับ เรื่องระบบขนส่งโลจิสติกทั่วประเทศนะครับ ท่านสุริยะก็เดินเดินหน้าเรื่องนี้อยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เดินก็คือไม่เคยหยุดยั้งเลย <laughs> เรื่องนี้ แล้วก็สำคัญเรื่องเรื่องเรื่องทุนสีเทาเนี่ย ผมเอาเรื่องนี้ก่อนนิดนึงว่าแนวแนวโน้มอะครับคือว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องรู้ว่า owner ของบริษัทจริงๆเนี่ยคือใคร ซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันว่าปัจจุบันถึงแม้ Data จะขึ้นมาแล้ว แต่ทีเนี้ยมันก็จะต้องมีบางส่วนที่เรามีความจำเป็นต้องรู้มาจากต่างประเทศ ทีนี้ความการที่จะมาเป็นเจ้าของบางส่วนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการที่จะเข้ามา bid บางส่วนที่เป็นโครงการใหญ่ๆเนี่ยจำเป็นที่ต้อง track ไปถึงเรื่องทำในเบื้องต้นก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็ก็แน่นอนว่าอยากเปิดรับว่าในเรื่องในเรื่องเทาของโลจิสติกเนี่ยหากชี้เป้ามาเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้เราเนี่ยแม่นขึ้นในการที่จะนำเสนอนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยทั้งในสี่เรื่องเนี่ยผมเห็นประเด็นแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนแน่นอนนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดวันนี้เราพอที่จะได้แนวทางข้อเสนอแนะจากทางสมาพันธ์และจากแต่ละคนเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เดี๋ยวมา discuss กันสักนิดหนึ่งนะครับว่าตรงไหนเราติดประเด็นยังไงบ้างครับ
ก็ขอบคุณท่านอาจารย์เจนนะขอประทานโทษเรียกอาจารย์เจนดีกว่าง่ายกว่านะฮะ
ท่านแคนดิเดตเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยนะครับท่านยศชนันนะครับ คือทางพรรคเองให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องการขนส่งพวกระบบโลจิสติกส์ต่างๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโลจิสติกส์ของประเทศไทยเนี่ยต่อ จี ดี พี นะครับเกือบ สิบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นิดหนึ่งประเทศที่มันเจริญแล้วมันมันต่ำกว่าต่ำมันเก้ากว่าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี ซึ่งแต่แต่ละหนึ่ง จี ดี พี นี่มันก็เป็นเป็นเป็นล้านๆแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถลดตรงนี้ได้ เราก็จะต้องจะทำให้ภาพรวมของขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้
สวัสดีครับ ผมธนาธร วรพฤกษ์พิสุทธิ์นะครับ เป็นอุปนายกสมาคมขนส่งสินค้านำเข้าและส่งออกนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกิตธนัทบรรจงรักษ์นะครับ เป็นกรรมการขนส่งครับผม
สวัสดีครับ ผมพินิจ ศรีอัญชลี เลขาสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานครับ
สวัสดีครับครับผมสุทธิชัยปิยรัตนวรสกุลครับนายกสมาคมผู้ประกอบการรถเครนครับ
สวัสดีครับผมธนกิจบัวประดิษฐ์นะครับเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบการรถเครนครับ
นุจรีมารยาทกรรมการสมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตกค่ะ
ฮัลโหลอันนี้ดีกว่าครับก็คือผมสรุปให้นะสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเนี่ยจะประกอบด้วย สิบสาม สมาคมทั่วประเทศ
ภาคตะวันออกที่ระยองนะฮะอันนี้วันนี้ก็ไม่ได้เข้ามาต้องขออภัยท่านประธานท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีด้วยครับในนามของของสหพันธ์การขนส่งทางบก ได้ประสานผ่านน้องวิมนะว่า เห็นว่าท่านมีเวลาน้อยนะฮะเพราะนั้นประเด็นที่เป็น point หลักนะที่สหพันธ์ อยากจะนำมาเรียน ถามแนวนโยบายของพรรคเพื่อไทย นะให้มีความชัดเจนอยู่สี่ประเด็นนะแล้วเดี๋ยวประเด็นสุดท้ายเนี่ยสมาชิกแต่ละท่านจะถามข้อมูลปลีกย่อยนิดหนึ่งนะครับรถเรือรางเนี่ยที่จะเป็น ship mode เนี่ยท่านจะแก้ยังไงครับ เรื่องที่สี่คือแนวนโยบายในการแก้ปัญหาธุรกิจทุนจีนสีเทานะ อันนี้ ทั้ง call center สแกมเมอร์การค้ามนุษย์การทุจริตคอร์รัปชันในระบบส่วยต่างๆพรรคและท่านมีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับเป็นประเด็นสี่ข้อที่ทางสหพันธ์ได้รวบรวมถามส่วนประเด็นอื่นๆเดี๋ยวสมาชิกจะถามมีอยู่ทั้งหมด สิบสองประเด็นนะฮะแต่อันนี้อาจจะเป็นปลีกย่อยนิดหนึ่งแต่ว่า ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะว่าสำคัญคือเรามาจากภาคส่วนโลจิสติกส์และขนส่งนะฮะเพราะนั้นเราก็อยากถามว่า เน้นที่ราคาพลังงานทุกวันนี้เนี่ย พลังงานเนี่ยหมายถึงว่าค่าไฟฟ้าน้ำมันแก๊สรวมเป็นพลังงานพวกเราต้องเบิกใน ส่วนเรื่องสแกมเมอร์ก็ทุกคนรับทราบเพราะเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ยาเสพติดค้ามนุษย์มันลิงก์กันหมดนะฮะ มันเป็นสี่มหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่มากที่ทำลายเศรษฐกิจของประเทศไทยอยู่ตอนนี้ ทีนี้พอมันมันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็ไปแทรกซึมอยู่เหมือนที่ท่านทราบวันหนึ่งเข้าไปอยู่เรื่องของการลงทุนนะซึ่งเราเราเห็นอยู่ทุนเทาอันที่สองก็เป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะอันที่สามมันเข้าอยู่ในตลาดทุน แต่ถามว่าพวกเราเองเนี่ยตอนนี้เรามีปัญหานะ ปัญหาพวกเราก็คือว่ามีกลุ่ม ทุนเทาเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบโลจิสติกส์นะซึ่งไม่มีที่มาที่ไปมาลงทุนทำธุรกิจนะแล้วเสนอราคาอัตราค่าบริการที่ต่ำกว่าต้นทุนที่เป็นจริง เป็นการระบบทำลายล้างยิ่งกว่าระบบแอนตี้ดัมปิ้งพาณิชย์มาแล้ว
ที่กระทรวง
ยุคหนึ่งเอารายชื่อไปให้ท่านเลยเรามีรายชื่ออยู่ยี่สิบเอ็ดบริษัทให้ท่านไปตรวจสอบว่าความเข้าใจเราคือเรารู้ว่าเหล่านี้เป็นโนมินี นะท่านก็มอบหมายให้กรมปลัดกระทรวงไปตรวจสอบพบอยู่ห้าท่านในยี่เอ่อห้ารายในยี่สิบเอ็ดราย ถามว่าเราเห็นตีนงูเราเห็นนมไก่เราก็รู้ว่าใครเป็นไผอยู่ถูกไหมซึ่งเป็นธุรกิจเอ็กเพรส นะแล้วมาจากเมียนมา ข้อมูลผมได้มาเมื่อวานค่อนข้างชัดเจน ตอนนี้ยังดำรงอยู่ในประเทศไทยขาดทุนติดต่อกันเวลาห้าปีโดยกลุ่มทุนไทยคือทุนเทาอะนะผมไม่กล้าเอ่ยชื่อให้ท่านฟังแต่ว่าถ้าท่านเอาข้อมูลเชิงลับเราให้ได้ นะ เหล่านี้มันมาทำลายพวกเราเพราะว่าท่านอย่าลืมนะระบบโลจิสติกส์ปัจจุบันเนี่ย เอ็กเพรสมันโต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไอ้รถไอ้ไอ้แดกด่วนทั้งหลายเนี่ยนะฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายเนี่ยโทษนะท่าน รถเล็กปิกอัพทั้งหลายเนี่ยมันโต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันสวนทางกับรถใหญ่นะรถใหญ่ไม่ได้โตขนาดนี้รถบรรทุกสิบล้อ สิบแปดล้อยี่สิบสองล้อยี่สิบสี่ล้อมันโตต่ำลงแต่ว่ารถเล็กเนี่ยโตเร็วขึ้นโตมากขึ้นเนื่องจากคนคนส่วนใหญ่เป็นอีคอมเมิร์ซถูกไหมฮะสั่งอะไรก็ออนไลน์กันหมดเลยเพราะนั้นรถเล็กๆเหล่านี้โตเพราะนี้ไอ้ไอ้ทุนเทาเนี่ยเข้ามาสวมในระบบนี้แล้วตอนนี้ซึ่งเรามีรู้เรารู้รายละเอียดรู้ชื่อด้วย รู้ว่าไผเป็นไผด้วยแต่เราไม่พูดในที่นี้แต่เพียงแต่ว่าระบบเหล่านี้มันมาเสนอคือท่านมาเปิดบริษัทแล้วขาดทุนเจ็ดปีท่านอยู่ได้เหรอ ถูกป่ะไม่ใช่ Shopee Lazada มันเป็นไปไม่ได้อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังนะเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนท่านสุริยะพูดว่าต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศไทยเมื่อเทียบกับ จี ดี พี แล้วมันไม่มีทางที่จะต่ำลงกว่า สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยเหตุผลเพราะว่า ใน detail ที่ท่านประธานที่ปรึกษาผมทำมาเนี่ยก็มีเรื่องส่วยมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดในนี้นะเพราะฉะนั้น อันหนึ่งที่เป็นปัญหามากสำหรับระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทยคือต้นทุนแฝง ท่านจะแก้คอร์รัปชันในระบบโลจิสติกส์เรื่องต้นทุนแฝงได้อย่างไร ถูกไหมฮะ ทุกวันนี้ต้นทุนแฝงเป็นบทบาทสำคัญภาครัฐเนี่ยตัวดีเจ้าที่ของรัฐเนี่ยตัวดีถูกไหมฮะ